ปี สองพันสิบสาม ค่ะ เป็นอีกปีนะคะที่เรามีหนังให้ได้ชมกันเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ มีหนังหลากหลายแบบให้เราได้เลือกชมกันแบบว่าจัดเต็มกันเลยนะคะ จึงขอคัดเลือกหนัง สิบ เรื่องหนังดีที่สุดแห่งปี สองพันสิบสาม จะมีหนังขวัญใจของคุณผู้ชมหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ตอนพี่ไปรบ พี่ไม่เคยคิดถึงสยาม ไม่เคยคิดถึงประเทศชาติเลย
เขาคิดถึงแต่ตัวเองอะ
มึงว่าไอ้มากมันไหวเหรอวะ
เขาคิดถึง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 
เริ่มกันที่พี่มากพระโขนงค่ะ เมื่อหนังเข้าฉายก็ปรากฏการทางด้านรายได้อย่างมหาศาลเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อค่ะว่าประเทศไทยจะมีหนังพันล้านกับเขาค่ะ พี่มากพระโขนงไม่ได้มีดีแค่รายรับเท่านั้นนะคะ แต่คุณภาพโดยรวมของหนังยังมีดีนะคะ พอที่จะเป็นหนังที่มอบให้ทั้งความบันเทิงและความซาบซึ้งที่กลมกล่อมและลงตัวด้วยล่ะค่ะ
อ้วนอกอ้วนอูอ่องอ่อนอ่อนมันอีเองเอ้ย
พูดอะไรของมึงวะฮะ N N E อะไรใครจะฟังออก
อีนอกเป็น
เป็นอะไรเหรอจ๊ะ
แล้วต้องหา
ต่อกันที่หนังเรื่องกัปตันฟิลิปค่ะ ซึ่งหนังได้ฉายรอบนักวิจารณ์และสื่อมวลชนไปแล้วนะคะ แต่จะเข้าฉายจริงๆก็ต้นเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้แหละค่ะ แต่ความยอดเยี่ยมของการกำกับของพอลกรีนกราสนะคะ ก็ทำให้เรื่องราวของกัปตันฟิลิปที่ต้องต่อสู้กับการยึดเรือของโจรสลัดโซมาเลีย เป็นความตื่นเต้นและลุ้นไปตั้งแต่ต้นจนจบเลยล่ะค่ะ และแน่นอนค่ะ ส่วนหนึ่งมาจากความยอดเยี่ยมทางการแสดงของทอมแฮงค์อีกด้วยนั่นแหละค่ะ
Take the hoses. This is not a drill. This is a real world situation.
He met me at a party and swept me off my feet.
I fell in love with the name Jasmine.
No, I have never been to San
หนังดีที่สุดของปี สองพันสิบสาม เรื่องต่อไปค่ะ Blue Jasmine ค่ะ นี่คือหนังที่ผู้หญิงที่กำลังคิดจะมีคู่ หรือกำลังอยู่ในวัยที่ต้องการความมั่นคงในชีวิตทุกคนควรจะดูค่ะ การแสดงของเคทแบลนเชตและเรื่องราวการกำกับของวูดดี้อัลเลนก็ยอดเยี่ยมพอที่จะทำให้ Blue Jasmine เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ
Is there anything you want that you don't have?
Sweetheart, it's beautiful.
When your sister
had all that money, she wanted nothing to do with you. Now that she's broke, all of a sudden she's moving in.
She's not just broke, she's all screwed up.
Cool off, you know? You hear me?
Excuse me.
ต่อกันที่หนังเรื่อง The Croods ค่ะ ความผิดพลาดเพียงแค่อย่างเดียวของแอนิเมชันเรื่อง The Croods นะคะ ก็คือการที่หนังเรื่องนี้ไม่ได้เข้าชิงออสการ์สาขาแอนิเมชันยอดเยี่ยมนั่นเองแหละค่ะ ซึ่งศักยภาพของหนังก็มีดีพอที่จะเป็นผู้ชนะได้นะคะ The Croods เป็นแอนิเมชันที่เล่าเรื่องราวของครอบครัวค่ะ ที่มีความอบอุ่นกินใจและยังแฝงแง่คิดให้เป็นอาหารสมองหลังชมได้อีกด้วยนะคะ
You really need to see this.
What?
Hey.
What's this?
You tell me you took him out?
The court said yes.
Yeah, but what did the doctor say?
Can I do an interview for school project on mental illness?
No.
และหนังดีเรื่องต่อไปในปี สองพันสิบสาม นะคะ Silver Lining Playbook ค่ะ และนี่ก็คือหนังที่ส่งให้เจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์ได้รับรางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมนะคะ กับเรื่องราวของคนผิดหวังในความรักจนมีอาการทางจิตสองคนมาเจอกันค่ะ เป็นผลงานคุณภาพของเดวิดโอรัสเชลที่ใครเคยผ่านความเจ็บช้ำเพราะรัก จะอินกับเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยนะคะ
Tiffany and Tommy?
Just Tiffany.
What happened to Tommy?
He died.
How'd he die?
Please don't bring it up.
What meds are you on?
I used to be on lithium and Seroquel.
I was on Xanax.
You ever take Klonopin?
Klonopin, yeah.
Like I said, what?
I'm tired. I want to go. Are you gonna walk me home or what?
You have poor social skills.
หนังดีที่สุดแห่งปี สองพันสิบสาม ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ รอติดตามชมกันค่ะว่าจะมีหนังดีที่สุดแห่งปีเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ
Why don't you run somewhere else?
Calm down, crazy.
Maybe she just needs a friend.
You want to have dinner at this diner?
Pick me up at seven thirty.
So how's your job?
I just got fired, actually.
Oh, really? How?
By having sex with everybody in the office.